หรือถ้าเป็นที่พักชั่วคราวคุณไม่สร้าง อย่างผมผมมีเต็นท์ ก็ได้ หรือคุณอาจจะมี flysheet ทำเป็น shelter bushcraft เหมือนหลายๆช่องในฝรั่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ งานช่างที่สองนะครับ คือช่างเหล็ก ก็คือการทำอุปกรณ์ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็น ให้นึกง่ายๆ เหมือนเราย้อนกลับไป ก่อนยุคสงครามโลก ครั้งที่สองอาจจะเป็นช่วง ก้ำกึ่งระหว่างหนึ่งกับสองก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร มันจำลองเหมือนกับว่า ตอนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ คนโบราณเขาใช้ชีวิตยังไง เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นให้ได้ เขาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำกับข้าว เอ่อ ทำอุปกรณ์เอง ทำพานไถ ทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งตรงเนี้ย บอกก็ตามตรงว่าต้องศึกษาไปอีกรอบเหมือนกัน เพราะผมก็ ต้องบอกว่าบางทักษะบางอย่างคนเมืองไม่เป็นแน่นอน ผมก็เป็นถือว่าเป็นคนเมืองนะ ผมก็อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ก็เป็นเจเพศแล้วเนาะ นะครับ ง่ายๆ ช่างตีเหล็ก หรือ การทำมีด ทำอาวุธบางอย่าง นะครับ ทำมีดใช้สอย ให้คิดซะว่าเหมือนกับว่าเราไปเหมือนกับจะพูดว่ายุคหินเลยก็ไม่ใช่เนาะ งานช่างนะครับ บางอย่างเราต้องต้องศึกษา ทักษะที่แปด การปฐมพยาบาล นะครับ ถ้ามันเป็นไครซิสแบบรุนแรงหรือว่า รัฐล้มเหลว ถูกโจมตีอย่างรุนแรงอย่างหนัก หรืออะไรก็แล้วแต่วันสิ้นโลก สถานพยาบาลผมว่าน่าจะ อาจจะไม่พอหรือว่าคุณอยู่ห่างไกลหรือมันอาจจะไม่มีแล้ว ดังนั้น ทักษะเหล่านี้มีประโยชน์ การปฐมพยาบาล ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามเลือด การเข้าเฝือก การมีความรู้เรื่องของยา การทำคลอด นี่คุณจะคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นนะ การทำคลอดเนี่ย คุณอาจจะเจอ ยกตัวอย่างแล้วกัน บนทางด่วน สมมติว่า คุณไปเจอคนท้องแล้วปรากฏว่า มันไม่มีใครแล้วอะมีแค่คุณอะ นึกออกไหมครับ ทักษะเหล่านี้บอกได้เลยว่ามันคงหาดูตาม YouTube ไม่น่าจะได้ แต่อาจจะต้องไปฝึก นะครับ ก็ เป็นทางเลือกนะครับ แต่ว่าควรจะมีหรืออย่างเล็กๆน้อยๆเช่น การทำแผลให้สะอาด แผลจากการ ไม่อยากจะพูดให้มันดูเวอร์เนาะ แผลจากการถูกยิง แผลจากการถูกฟัน คุณจะห้ามเลือดยังไง ถ้ามันโดนเส้นเลือดใหญ่ หรือคุณไปเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุอวัยวะโดนตัด คุณจะห้ามเลือดมันยังไง หรือคุณไปเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ไม่เป็นไรเลยลุกขึ้นมา ดื้อๆเฉยๆ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าเขา ไม่ตกเลือดข้างใน สมัยผมเรียน เอ่อ ผมเรียนวิชาหนึ่งนะครับ การปฐมพยาบาล เบื้องต้น อาจารย์บอก ไม่รู้นะ อันนี้ผมอาจจะเป็นความรู้เก่าแล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าสมมุติว่า ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันมีคนที่นอนร้องโอดโอยอยู่เนี่ย โอยโอยโอยเนี่ย แล้วเรา กับอีกคนที่ ล้มไปแล้ว แล้วก็แบบเฉยๆไม่เป็นไรแล้วขึ้นมา เขาถามว่า ต้องไปดูคนไหนก่อน ประเมิน แต่ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะ ตอนจากตอนนั้นผมเรียนนานนะ ผมเรียนสมัยปวชปีสองนะครับ เขาบอกว่าให้ไปตรวจคนที่ไอ้ลุกขึ้นมาก่อน ไอ้ที่โอดโอยอ่ะ เรารู้ว่าเขาเจ็บอะไร แต่ไอ้คนที่ลุกมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาอาจจะตกเลือดแล้วเขาไม่รู้ตัว เช่น อาการของคนตกเลือดนะครับ เท่าที่ผมจำได้ถ้าพลาดขอผิดพลาดขออภัยนะครับ ชีพจร เต้นเบาแต่เต้นถี่ แปลว่าอาจจะมีเลือดออกภายใน พอผ่านไปสักพักเขาจะหิวน้ำมาก ไม่นานเขาจะเสียชีวิต อย่างเงี้ยคุณไม่รู้ถูกไหม ถ้าคุณไม่ได้ถูกฝึกมา หรือคุณไปเจอคนประสบอุบัติเหตุ หรือว่าคุณไปเจอ ตีกันอะไรพวกนี้ หรือตัวคุณเอง ได้รับบาดเจ็บ จาก ภัยคุกคาม อาจจะโดนปล้นโดนจี้ คุณจะทำยังไง ให้มันรอด นะครับ อันนี้ก็ต้อง บอกเลยว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น ดังนั้นก็ต้อง ศึกษาความรู้หาความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ อันดับที่แปด ทักษะในการเอาชีวิตรอดที่เป็น ทักษะในการชีวิตรอดจริงๆ หมายถึงว่าเช่นการหาน้ำ นะครับ หาเจอแล้วทำไงให้น้ำสะอาด นะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า ถ้าเราจัดกระเป๋าดี <laughs> มันก็ไม่ต้องไปทำอย่างนั้น แต่ว่าสมมุติในกรณีที่ อุปกรณ์เหล่านั้นหายไป คุณจะทำยังไง คุณอาจจะต้องต้มน้ำ อุณหภูมิที่เดือดจัด เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ผมจะบอกให้ว่าไข่พยาธินะครับ มันไม่ตายในความร้อน นะครับ คุณอาจจะ สะอาดจากแบคทีเรีย แต่ไข่พยาธิในน้ำมันยังอยู่ เพราะว่าคุณไม่ได้กรองด้วยฟิลเตอร์ระดับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไมครอนอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ต้องกินไปก่อนเพื่อ ความอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เครื่องกรองบางชนิดไม่กรองไวรัส แต่น่าจะน้อยมากที่คุณจะเจอไวรัสในน้ำธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรียและโปรโตซัวเนาะ การดื่มน้ำไม่สะอาด ทำให้คุณตายได้ง่ายกว่าการที่คุณขาดน้ำนะครับ อย่างน้อยคุณขาดน้ำสามวันเนี่ย มันก็มันก็แย่แหละ มันก็มันก็ตายได้ แต่ว่าถ้าคุณดื่มน้ำไม่สะอาดแล้วคุณท้องเสีย คุณอาจจะตายภายในสองคืนก็ได้ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นทักษะพวกนี้ อ่า เช่น การหาน้ำ การทำน้ำให้สะอาด การทำที่พักพิงชั่วคราว นะครับ การป้องกันตัวเองจากสัตว์ ผู้ล่า หรือ การสร้างที่พักให้ปลอดภัยจากสัตว์มีพิษ ถือว่าคุณต้องเคลื่อนย้ายเข้าไปในป่า หรือคุณต้องหลบหนีหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้ล้วนเป็นทักษะ การสร้างที่พักชั่วคราว การก่อไฟ ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนแบบ เฮ้ย ก่อไฟเนี่ยนะ ทำไมต้องฝึก ฝึกครับ เชื่อผมเถอะ จริงๆ ถ้าคุณไม่ใช่ ถ้าคุณเป็นคนเมืองอ่ะ คนในเมืองอ่ะ เอ่อ ผมไปบ้าน บ้านรูเมทนะครับ ที่ต่างจังหวัด ปรากฏว่า อยากกินหมูกระทะ ซึ่งร้านนี้ดังมากในจังหวัดนั้น และจริงๆก็เคยกินแล้วก็อร่อยด้วย เอ่อ เขาก็ไปยกเตามาให้ผม ซึ่งกลับซื้อกลับกินที่บ้านนะครับ คุณพ่อก็บอกว่า คุณพ่อของรูเมทบอกว่า อ่า งั้นลูกติดไฟนะ คุณเชื่อไหมครับ <laughs> ติดอยู่สิบห้านาที ยังไม่ติดเลย ทั้งที่มองตามตรงว่ามันมีไฟแช็ก มันมีเศษกระดาษอะไรเงี้ย จนคุณพ่อบอก อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อทำเอง ทำให้ดู ครั้งที่สอง ผมก็เลยทำใหม่ ก็ใช้เวลาน้อยลงแล้วติดได้ ดังนั้นของเหล่านี้คุณอย่าประมาทนะครับ มันเป็นทักษะ แล้วในบางสถานการณ์มันจำเป็นจริงๆ หรือถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไฟแช็ก แท่งแมกนีเซียมอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะต้องไปแบบยุคโบราณเลย นะครับ ใช้ไม้ขัดกัน หรือใช้ไม้ไผ่ ผมเคยถามคุณพ่อคุณแม่ผม ท่านบอกก็ทำสมัยก่อนทำปกติไม่เห็นเป็นเรื่องตื่นเต้น แต่สมัยนี้มันตื่นเต้นถูกไหม เพราะว่า คุณเข้าครัวไปปุ๊บ คุณมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้า คุณเสียบปลั๊กปุ๊บ คุณใช้ได้ แต่ถ้าถึงวันหนึ่งคุณลองคิดดูว่าสมมุติว่าทุกอย่างมันล่มสลาย แก๊สไม่มีให้คุณใช้ ไฟฟ้าไม่มีให้คุณใช้ สิ่งที่คุณจะทำได้มีอะไรครับ คุณต้องจุดมันด้วยตัวเองอะ แล้วถ้าคุณไม่เคยฝึกมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน มันก็จะใช้เวลานาน หรืออาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้ ผมเชื่ออย่างนั้น สมัยเรียนลูกเสือเนี่ย หรือว่า <laughs> ตอนทำอาหารนะเนาะ มันก็มีคนที่มันจุดไม่ได้จริงๆนะครับ ดังนั้น ทุกอย่างนะครับ ทักษะพวกนี้ต้องฝึกเนาะ หรือแม้กระทั่ง การผูกรั้งเชือกเงื่อนอะไรบางอย่างพวกนี้ ใช้หมดนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อยิบย่อย เดี๋ยวผมจะมาแตกหัวข้อย่อยอีกทีนะ แต่วันนี้ขอพูดทักษะรวมๆนะครับ อันดับที่สิบ ทักษะที่สิบที่คุณควรจะมีก็คือการสร้างแหล่งพลังงาน คุณจะสร้างได้ยังไงนึกออกไหม เออ ง่ายสุด นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ถูกไหม โซลาร์เซลล์ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ว่าคุณกำลังจะสร้างอะไรครับ ที่พักพิงแบบถาวรนะ หรือ คุณกำลังเคลื่อนที่ ไปเพื่ออพยพอะไรบางอย่าง คุณอาจจะต้องมี ไฟสำรองในการที่คุณจะชาร์จ วิทยุสื่อสารหรือ โทรศัพท์ นะครับ ในกรณีที่ยัง เครือข่ายพวกนี้ยังใช้ได้อยู่
ของอีอัง
แต่มันต้องใช้ไฟฟ้าไฟฟ้านะ ถูกไหมฮะ ดังนั้นคุณอาจจะมีต้องมี power bank สำรอง แต่ว่าสุดท้าย power bank มันก็จะหมดไป
อีอัง
ง่ายที่สุดก็คือคุณอาจจะต้องใช้ พวกโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ ในการใช้พลังจากแสงอาทิตย์แปลงมาเป็นไฟฟ้า นะครับ รวมไปถึงว่า
อีอัง
เวลาคุณทำที่พักพิงแบบ ถาวรเนาะ คุณทำบ้านคุณอาจจะต้องใช้โซลาร์เซลล์ในการรับ แปลงพลังงาน แสงอาทิตย์ มาเป็นไฟฟ้าไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษา ผมเองก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้เป็นนะฮะ ก็อาจจะต้องศึกษาเหมือนกัน นะครับ ทักษะที่สิบเอ็ด การสื่อสาร
อัง
การสื่อสารในที่นี้ไม่ใช่ว่าการพูดกันนะ
อีอัง
วิทยุสื่อสาร ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริง เครือข่าย ใดๆก็ควรจะล่ม ถูกไหมครับ หนึ่งแหละไม่มีไฟเพื่อไปหล่อเลี้ยงเครือข่ายเหล่านั้น เลี้ยงเซิร์ฟเวอร์
ที่สุด
มันจะมีสิ่งเดียวที่ยังพอที่จะติดต่อกันได้ คือ
ที่สุด
วิทยุสื่อสารนั่นเองนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสองประเภทเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีวอแดงกับวอดำนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นของราชการ แล้วก็
ที่สุดทอง
ของประชาชนทั่วไปที่จะใช้ได้
ทอง ที่สุดทอง ที่สุด
อาจจะต้องมีการสอบใบอนุญาต อันนั้นก็พูดเดี๋ยวจะแตกย่อยเป็นหัวข้อถัดไปนะ